สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หาอะไรอยู่คะ
ผมจะเลือกว่าผมจะเอาบอนตัวนี้ลงดินหรือจะเอาออดิบตัวนี้ธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ลงดินดีกว่า
เอาต้นนี้ดีกว่าเพราะว่ามันใหญ่แล้วเนาะ
เหตุผลเพราะมันมีอยู่ต้นเดียวแล้วก็ต้นใหญ่ต้นใหญ่แล้วก็เราต้องการ
<laughs>
ให้มันมีไหลนะให้มีหน่อมีอะไรแตกหน่อถ้าอยู่ในกระถางมันสวยนะแต่ว่ามันมีแค่ต้นเดียวเดี๋ยววันนี้เอาตัวนี้ลง
โอเค งั้นก็ขอชม เอาตัวนี้เนาะไปลงดินปะ
เดี๋ยวเอา
ตอนนี้นะคะ เราก็ ยกตัวของเขาลงมาแล้วเนาะ หนักไหม
เตรียมพื้นที่แล้วอันนี้ดินนี่หนักเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ลง
<laughs> จะลงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค ทำยังไงคะ
ก็ประคองมันนิดนึง
อ๋อ
โหเนี่ย รากมัน
ถ้าลงดินเขาก็จะน่าจะติด
ใช่
และอาจจะเดินรากได้ดีเนาะ
ใช่ คือเราต้องการไว้ขยายพันธุ์ครับ เนี่ยโคนเขาเป็นแบบนี้
แล้วก็เทเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห
โอ้โหนี่ ครับ
นี่นะคะ หลังจากที่เราเทออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้
โอ้โห เขามีไข่ไหม
ไข่เป็นแบบไหนไข่
ไม่ดู เขาบอกว่ามีไข่
<laughs>
แต่อันนี้
ไม่น่ามีค่ะ มีแต่ราก <laughs> โอ้โห
นี่รากเยอะ เดี๋ยว
รากเขาก็จะวิ่งไปตามดินน่ะเนาะ โอ
นี่ตร้งนี้เลย อ่ะทีนี้ เราก็ พื้นที่
เขาก็ชอบน้ำแฉะๆนิดนึง อันนี้ชื่อบอนอะไรอะคะ
อันนี้น่าจะเป็นออดิบนะ ใบสวยนะช
โอ้โห
อบขาวต้นขาวขาวแบบ
นี่ใบใหญ่มากเลยนะ
ขาวเขียว เหมือน บอกไม่ถูกนะมันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ
สวยอีกแบบหนึ่ง นี่นะคะ เราก็ลงดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเขาติดหรือมีลูกยังไงนะ ก็จะทำคลิปเพิ่มให้ท่านผู้ชมได้
ครับต่อเนื่องเลยครับ
มาดูกัน
เราลงบอนตรงนี้ก็คือ เราชอบความสวยของเขาครับบอนเนี่ย บอนแปลว่าเกิด นะ เนี่ยที่ลงหลายๆต้นนะฮะก็ บอนเนี่ยแปลว่าเกิดบอนมันสอนอะไรอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเขาเจอลมเจออะไรเนี่ยเขาโอนตามลมอะคือเขาไม่แข็งเขาไม่หักนะฮะเขาโอนไปตามลมทิศทางตามลมนะเขาก็เอาตัวรอดได้
เนี่ยลมพัดอยู่
เนี่ยลมพัดยังไงเขาเอาตัวรอดได้และที่สำคัญก็คือมันมีการเรียกขยายนะขยายตลอดเวลาเขาจะมีขยายออกมาเป็นหน่อเป็นไข่มีรากไหลตรงไหนเขาก็ขยายไปเรื่อยมันเป็นการเจริญเติบโตซึ่งสมชื่อคำว่าบอนบอนแปลว่าการเกิดนั่นเอง นะผมเลยชอบ ปลูกบอน นะอันนี้ก็คือออดิบอันนี้ก็คือแบ็กเมจิกอันนี้ก็คือ เลมอนนะครับ อันนี้ก็คือบอนกระดาษนะบอนดำนะอยู่ในบริเวณนี้ เดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปนะว่าเราจะทำตรงนี้เป็นแปลงบอนนะครับ เพื่อความสวยงามครับเพลิดเพลิน จำเริญใจ